อิสรชนทำงานกับคนเร่ร่อน คนไร้บ้าน หรือผู้ป่วยทางจิต ทุกคนที่อยู่ในที่สาธารณะค่ะ สิ่งที่เราพบเลยก็คือหลักๆก็คือคุณภาพชีวิตหรือความถูกมองว่าเป็นคนเท่ากับคน คือเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคน การบริหารจัดการของที่ผ่านมาในกี่ยุคกี่สมัยคือมีการกวาดจับ ไล่จับ เอาเขาไปเข้าสถานสงเคราะห์ไปขึ้นทะเบียนไปอะไร แล้วสุดท้ายก็วนกลับมาอยู่ที่เดิม การจัดการปัญหาที่พบในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ คือเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนที่สามารถพัฒนาได้ แต่รูปแบบการจัดการมันกลายเป็นเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นอาชญากร เป็นสิ่งสกปรก เป็นอะไรที่ต้องเอาออกไปจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร เอาไปให้พ้น เคยมีสมัยหนึ่งที่มีรองผู้ว่าท่านหนึ่งขอไม่เอ่ยนามเนาะ เคยบอกว่าช้างเร่ร่อน ยังจัดการได้ไม่ให้กรุงเทพ เพราะฉะนั้นคนเร่ร่อนก็จัดการไม่ให้เข้ากรุงเทพได้ ในความคิดของผู้บริหารนโยบาย ซึ่งเรามองว่ามันก็เลยอาจจะเป็นการส่งทอดมุมมองหรือเปล่าที่มองคนไม่เป็นคน เพราะฉะนั้น คือคนที่มาเร่ร่อนไร้บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาของสวัสดิการสังคมเลยก็ได้ ไม่ว่าจะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็คือหลักของสวัสดิการที่เขาไม่สามารถเข้าถึง แล้วสุดท้ายเขาตกหล่นออกมาอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะในช่วงหลังโควิดเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าคนเร่ร่อนหน้าใหม่เพิ่มขึ้น สวัสดิการรองรับไม่มี แต่การแก้ปัญหาเนี่ยกลับเขาถูกมองว่าเป็นขยะสังคมเป็นคนไม่ดี เวลาพาดหัวข่าวเวลาอะไรการจัดการของรัฐเองก็ไม่ได้สื่อสารให้คนเข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ถูกการยอมรับอย่างแท้จริง การแก้ปัญหามันก็เลยเหมือนว่าเอาให้เขาไปพ้นจากตรงนี้ จากจุดนี้ที่เป็นปัญหาจากจุดนี้ไม่ให้เห็นภาพที่ไม่ดีสกปรกนอนข้างถนน แต่ไม่ได้แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดเข้ามาอย่างแท้จริงค่ะ ในมุมของมูลนิธิอิสรชนเราบอกว่าจริงๆแล้วทรัพยากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือรัฐใหญ่ก็ตาม เราว่ามันมีสอดคล้องและพร้อมแล้ว แต่ สิ่งแรกเลยคือคนที่เข้ามานั่งในฐานะผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ต้องมองคนที่อยู่ในที่สาธารณะเป็นคนก่อนอย่างเข้ากันกับเขา แล้วก็ยอมรับว่ามันมีคนเร่ร่อนไร้บ้านจริงๆในพื้นที่สาธารณะ แต่ไม่ใช่ยอมรับตัวปัญหา แต่ยอมรับว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้รับผลกระทบของปัญหา การจัดการต่างๆ มันก็จะมาตามรูปแบบของแต่ละกฎหมาย อย่างเช่นผู้ป่วยทางจิต เราก็ต้องให้เขาได้รับการรักษา แต่การเข้าถึงการรักษานั้น กลไกติดขัดตรงไหน เราจะเห็นช่องทางได้ คนไร้บ้าน ให้มีที่ดินมีบ้านเช่าราคาถูก หรือ บางคนบอกว่าจะฟื้นบ้านอิ่มใจขึ้นมา ต้องเข้าใจ concept ของบ้านอิ่มใจอย่างแท้จริง แล้วทำไมคนถึงไม่อยากเข้าบ้านอิ่มใจตั้งเมื่อก่อนที่มี หรือบางคนมีแล้ว หรือบ้านอิ่มใจที่มีแล้วทำไมถูกยุบไปนะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ทรัพยากรที่มีอยู่ไม่ได้ถูกนำเอามาใช้ให้ถูกต้องอย่างแท้จริง เกิดจากอะไร เกิดจากทัศนคติที่คุณมองตั้งแต่แรกเลยว่าเขา พัฒนาไม่ได้ เขาเป็นคนไม่ดี ซึ่งถ้ามองลบแบบนั้นคุณก็จะไม่เห็นช่องทางในการแก้ เพราะฉะนั้นถ้าถามในมุมของอิสรชนเราบอกว่าอย่าเพิ่งไปสร้างอะไร อย่าเพิ่งคิดไอเดีย 1 2 3 4 มายอมรับตัวปัญหาก่อน มายอมรับก่อนว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วเรามีทรัพยากรอะไรที่มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่สาธารณะทำยังไงให้คนอยู่ได้ พัฒนาได้ กลไกผู้ป่วยทางจิต ในเมื่อโรงพยาบาลเต็ม การจ่ายยาข้างถนนมันควรจะเกิดขึ้นไหม ประชาชนภาคสังคมเข้ามามีส่วนร่วมได้ยังไง ขึ้นอยู่กับการสื่อสาร ถ้าคุณสื่อสารว่าเขาเป็นผู้ได้รับผลกระทบ แล้วทุกคนมีโอกาสออกมาเร่ร่อนหรือใช้ชีวิตในที่สาธารณะ คุณก็ จะเชื่อหรืองูที่เราเชื่อว่าคนก็จะลงมาช่วยกัน บางทีคุณอาจจะไม่ต้องควักอะไรเลยก็ได้ แต่ทรัพยากรของประชาชนช่วยเหลือกันก็จะเข้ามา ถ้าคุณมี wording ที่จะสื่อสารเขาให้เห็นภาพอย่างแท้จริง หรือกรณีในส่วนของแบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้พื้นที่สาธารณะ อย่างเช่นก่อนล้อมรั้วสนามหลวงมีคนมานอนสนามหลวงคืนหนึ่งพันกว่าคน เช่าเสื่อหมอนของเอกชนได้ ที่จริงรัฐก็จัดการอย่างนี้ได้ ในส่วนของภาคกทมก็ทำได้ ตีตารางให้ชัด ก็เพิ่มรายได้ให้กับทางภาครัฐในการไปพัฒนาในด้านอื่นได้ด้วย ซึ่งมองว่ากลไกการพัฒนากลไกการช่วยเหลือคนอ่ะมันมี เริ่มจากที่เรายอมรับมองเขาเป็นคนเท่ากัน แล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีช่องทางยังไงบ้าง มีทรัพยากรอะไรอยู่บ้างค่ะ ก็เป็นโจทย์ใหญ่เนาะโจทย์ใหญ่ที่ว่านะวันนี้คนมาอยู่ในที่ถนนมีหลากหลาย ไม่ใช่แค่คนไร้บ้านอย่างเดียว คือก็ต้องตั้งคำถามไปที่ ผู้สมัครผู้ว่ากทมละค่ะว่าคุณมองยังไง ที่ไม่ใช่การสงเคราะห์แต่การที่จะพัฒนาเขาให้ โดยมองว่าเขาพัฒนาตัวเองได้ และแต่ละคนมีศักยภาพที่แตกต่าง ยังมีคุณภาพและมีศักยภาพที่จะอยู่ในสังคมได้